แกะ มีการแกะทำสี
เจอดีเด็ด
เจอดีเด็ด อันนี้เจอ
เจอดีเด็ด
สวัสดีครับ อยู่กับส.ศักดารถมือสองไม่ต้องวัดดวงบายมงคลคาร์เซ็นเตอร์ เราเดินทางมาสู่ EP ที่ 15 แล้วนะครับ ถือว่าก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ ติดตามนะครับ อีกหนึ่งช่องทางที่เรา มีโอกาสได้พูดคุยกัน เพราะว่าปกติเรา ขายรถเราก็ขายอยู่แล้วนะครับ อย่าง FORTUNER CHAMP เนี่ยนะครับราคา 607,000 608,000เนี่ยเราก็รีวิวขาย ในช่องปกติของมงคลอยู่แล้วนะครับ เป็นรีวิวเพื่อขายอาจจะรวดเร็วเกินไปนะครับ รายละเอียดปลีกย่อยอาจจะไม่ครบ ก็เลยเป็นอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งที่เราจะ มาติมาชมในเรื่องของรถแต่ละคันแต่ละรุ่นนะครับ ซึ่งรถอย่างที่บอกไปรถทุกคันนะครับไม่ perfect ไม่สมบูรณ์ 100% นะครับ แล้วก็ไม่มีรถคันไหนถูกใจใคร 100% ฉะนั้นแล้วมันก็ต้องมีจุดที่ตำหนิจุดที่เป็นจุดขายจุดดีข้อดีข้อด้อยเหมือนกัน วันนี้ผมอยู่กับ FORTUNER CHAMP 2.5G เกียร์ออโต้ นะครับปี 2013 ก็ถือว่าเป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งอีกโฉมหนึ่งที่โตโยต้าผลิตออกมากระแสตอบรับค่อนข้างดีนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องสายประหยัดเนี่ยนะครับชอบเครื่อง 2005 ออโต้สวยๆเนี่ยนะครับ save ในเรื่องของน้ำมันด้วยเพราะว่า บล็อกเครื่อง 2,494 ซีซีตัวนี้ก็แรงม้าให้มาประมาณ100 144 แรงม้าไม่ประมาณ 144 แรงม้าก็ถือว่าใช้ได้นะครับไม่ด้อยเกินไป แล้วก็ไม่แรงจนเกินไปนะพอรับได้ มาวันนี้ดูกันหน่อยว่า ไม่ต้องวัดดวงเขาดูกันยังไงแบบไหนยังไง เพราะว่าเห็นว่าสอเองเอาแต่รถแบบ สวยๆมารีวิว พี่ก็จะดูไงพี่ดูไม่ออกคันนี้ซื้อมายังไม่ได้ส่งไปเก็บงานเลย นะต้องว่ายังไม่ได้ส่งไปเก็บงาน นะครับมาจากเจ้าของเดิมแบบไหนก็แบบนั้น แต่เท่าที่ผมดูคันนี้นะครับเท่าที่ผมดูเลยนะยังไม่ต้องเปิดอะไรดูนั่น กันชนหน้าฝากระโปรงนี่ทำสีแน่นอน นะครับ ทำสีแน่นอนทำสีเพราะอะไรนะครับกล้องซูมมาดูใกล้ๆเลย เพราะเป็นไปไม่ได้ที่รถปี 13 กี่ปีไปแล้วอ่ะ 7-8 ปีใช่ไหม 7-8 ปีมาแล้วนะ ไม่มีรอยเลยนะครับเป็นไปไม่ได้ อย่างน้อยๆต้องมีสะเก็ดหิน สะเก็ดหินเนี่ย ฝากระโปรงกันชนหน้าต้องมีรอยสะเก็ดหินแต่ว่าคันนี้ไม่มี นะครับผมสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าคันนี้ เก็บมา 100% นะครับเก็บสีมา 100% ถามว่าโอเครู้แล้วว่าเก็บสีรถมันชนมาหรือเปล่า รถเป็นอะไรมาหรือเปล่า ต้องดูทีนี้ต้องดูนะครับต้องดู แพลตฟอร์มของการดูรถโตโยต้าก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมอันดับแรกก็แน่นอนเห็นไหมนะครับ น็อตมีการขยับมาแล้ว นะครับ รถมีน็อตขยับมาแล้ว เสร็จแล้วก็มีการถอดฝากระโปรงทำสีอย่างที่ผมสันนิษฐานไว้เมื่อสักครู่นี้นะข้อมูลที่เราแจ้งไปก็ชัดเจนนะครับนี่ มีการถอดทำสีมาแล้วตกใจทีนี้มีการถอด รถมันชนมาหรือเปล่าพี่สอดูยังไงนะครับโตโยต้าเหมือนกันนะครับฝากระโปรงแท้ นะครับจะมีโลโก้โตโยต้า นะครับแล้วก็ซีลขอบนะครับจะเป็นซิลิโคนนิ่มๆเราก็จิกดูได้มันจะคืนรูปนะครับถ้าแบบแข็งโป๊กมาเลยหรือว่าเป็นฟองน้ำเป็นย้วยๆมาเนี่ยนะครับคันนั้นเรียบร้อยนะครับเกมมาแล้วนะครับแต่นี่คือยังคืนรูปอยู่นะครับอาจจะเคลมประกันชั้นหนึ่งเคลมสะเก็ดหินเคลมกันชนหน้า ทั่วไปนะครับนี่ แล้วก็คานหน้านะครับ คานหน้าของโตโยต้าเองเนี่ย ก็จะมีเลขรหัสที่ตีจากโรงงานนะครับแล้วก็รอยเม็ดอาร์คอะไรต่างๆเนี่ยต้องคมชัดนะครับไม่บิดเบี้ยวไม่ผิดรูปนะครับคานหน้ารูกลมนะครับ แล้วก็เพจของโตโยต้านะครับ เพจของโตโยต้าจะดูง่ายเพราะว่าเขาจะบอกหมดเลยนะครับทั้งรหัสเครื่องยนต์นะครับเลขตัวถังแล้วก็ลายผลิตนะครับลายผลิตแต่ที่จะดูก็คือสำคัญก็คือ ลูกดีเบ็ดของโตโยต้านะครับถ้าก้มดูแบบถ้าใครยังดูไม่เป็นเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะก้มดูได้นะครับ มันจะมีสี่เหลี่ยมเล็กๆอยู่ในรูกลมๆเนี่ยนะครับ อันนี้ถ้ามีแสดงว่าเดิม นะครับถ้าไม่มีลูกดีเบ็ดแบบเดิมโรงงานเนี่ย เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยดีเหมือนกันนะครับ เนี่ยดูง่ายๆก็ได้นะฮะ ถ้าใครเป็น FC Fortuner เนี่ยก็ที่ผมบอกไปคือร้อยละ 100นะครับไม่ใช่ร้อยละ 90ถ้าใครซื้อมาแล้วกันชนหน้าไม่อ้านะครับคุณได้ Fortuner ของปลอมแน่นอน นะครับ อันนี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวว่าคุณจะชนหรือไม่ชนหรือคุณจะเก็บสีไม่เก็บสีนะ ใช้ไปคุณเจอแน่นอนนะครับ เพราะว่าการันตีได้เพราะว่าผมขาย Fortuner ปีนึงนี่ขายไปหลายร้อยคันไม่มีคันไหนไม่เป็นนะครับแต่ลูกค้าก็เข้าใจได้นะเพราะว่า มันจะรู้เลยหนึ่งถ้ากันชนหน้ามันอ้านะครับอ้าเหมือนอายุเยอะๆมันอ้ามันหย่อนก็ไปจัดเข้ารูปคืนแล้วก็ตัวเบาะฝั่งคนขับเนี่ย จะชอบย่นชอบเสียรูปนะครับ Fortuner Champ อาจจะไม่เสียรูปเยอะเท่าไหร่แต่ ตัวโฉมใหม่โฉมปัจจุบันตั้งแต่ปี 15 เป็นต้นมาเนี่ยก็จะเป็นข้อด้อยของ Toyota อยู่นะครับอันนี้คือ ข้อเท็จจริงนะ ดูกันใกล้ๆนิดนึงนะครับดูกันใกล้นิดนึงที่ว่าเก็บมาเนี่ยสังเกตดูง่ายๆนะครับรายละเอียดเม็ดสีต่างๆเนี่ย คือมันไม่มีริ้วรอยเลยนะครับแต่ว่าคันนี้ถือว่าขัดสีไม่ผ่านนะครับขัดสียังไม่ผ่านมีการเก็บงานมาแต่ขัดสีไม่ผ่าน นะครับ เนี่ยสังเกตนะครับมีการพ่นเห็นไหม มีการพ่นมา แต่ว่าคือขัดสีไม่ผ่านนะครับขัดสีไม่ผ่าน นะครับ แต่เราต้องส่งไปขัดไปแก้งานใหม่นะครับ ไปขัดสีใหม่ นะครับ อาจจะเป็นแบบงานประกันที่ไม่ค่อยละเอียดนะครับเวลาเคลมอะไรประมาณนี้นะครับแต่ดูแล้ว ชิ้นส่วนนะครับบอดี้โครงสร้างเดิมนะครับมีการเคลมมาจริง นะเป็นข้อเท็จจริงเลยตัวนี้นี่แหละหามานานแล้วนะครับอยากจะให้มีสักคันหนึ่งที่แบบว่า เก็บสีมาบ้างอะไรนะถอดมาบ้างอะไรแบบนี้แต่ว่าวิธีการดูก็ดูประมาณนี้นะครับดูประมาณนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของเครื่องยนต์เวลาเราจะดูรถเนี่ยเราควรที่จะสตาร์ทเครื่องก่อนที่จะลองขับนะไอ้เรื่องลองมันลองอยู่แล้วแหละนะครับ เนี่ย เราสตาร์ทเครื่องดู นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับนอกจากเครื่องยนต์โอเคนิ่มๆแล้ว นะครับบาร์โค้ดตัวนี้เป็นบาร์โค้ดของสายพาน timing นะครับ ถ้าบาร์โค้ดตัวนี้ยังอยู่ยังไม่มีการแกะไม่มีการขันออกแสดงว่าคันนี้ไมล์ยังไม่ถึง150,000ยังไม่มีการเปลี่ยนสายพาน timing นะฮะยังไม่มีการเปลี่ยนสายพาน timing เมื่อกี้สตาร์ทแอบดูเลขไมล์อยู่นะครับไมล์แค่ 79,000 กิโล ไมล์แค่ 79,000 กิโลแสดงว่ายังไม่ถึงรอบที่ต้องเปลี่ยนสายพาน timing เพราะว่าทุก150,000 กิโลนะครับก็จะมีการเปลี่ยนสายพานนะครับสายพาน timing สายพานหน้าเครื่องลูกรอกนะครับพวกนี้นะครับเปลี่ยนออก แต่ว่าปัญหาที่ไม่ค่อยเจอในโตโยต้าก็คือเครื่องควันเนี่ยจะไม่เจอนะครับจะเจอในตัวของอีซูซุนะครับ เมื่อเราดึงเข็มวัดขึ้นเนี่ยนะครับรถจะเครื่องหลวมไม่หลวมเนี่ยเราก็ดึงดูได้ว่า มีควันออกมาไหมนะครับยังดีอยู่หรือเปล่านะครับถ้าดึงออกแล้วควันขาวไงกรุบเลยสินะครับหรือว่ามีละอองน้ำมันเครื่องออกมาเนี่ยก็ไม่ได้นะครับไม่ได้แสดงว่าคันนั้นก็ไม่ผ่านการจัดซื้อตั้งแต่แรกแล้วนะครับเพียงแต่ว่าเราก็ บอกกันนะครับบอกกัน นะครับแล้วก็พวกการดูของเหลวนะครับ ถ้าดูสเปคง่ายๆเนี่ยนะครับอย่างน้ำยาหล่อเย็นสีชมพูเนี่ย ก็สังเกตสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าคันนี้เป็นรถที่เข้าเช็คศูนย์โตโยต้าแน่นอน เพราะมันเป็นสเปคของโตโยต้าใช้กันก็คือสีนี้นะครับใช้มาตลอดเลยนะครับ เครื่องยนต์นิ่มๆนะครับดูเรียบร้อย โอเค ไปดูเพิ่มเติมกันที่ยางด้วยโอเคเก็บงานมาบอกลูกค้าละเอียดเรียบร้อยแล้วนะสำหรับ Fortuner Champ ทุกวันนี้ก็ยังนิยมกันมาเป็นมือสองถือว่าไม่พอขายนะครับสำหรับช่องเรานะครับสำหรับช่องที่เราทำขายนะครับราคา 670,000 680,000 หรือว่า 700,000 อะไรพวกนี้ก็ถือว่า จับต้องได้นะครับยังจับต้องได้อยู่ สำหรับยางคันนี้นะครับไม่น่าจะเปลี่ยนออกนะครับอาจจะมีการส่งไปเก็บงานขัดสีขัดเคลือบสีใหม่ขัดเคลือบแก้วใหม่นะครับแต่ยางก็ จากปีไหน สัปดาห์ที่ 46 นะครับปลายปี 18 นะครับปลายปี 61 ก็ได้อยู่นะครับดอกยังประมาณ 70-80% อยู่นะครับอย่างนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ยังใช้ได้คันเปลี่ยนออกกับสิโพดแล้วสิรวยโพดนะครับยังใช้ได้อีกนะครับ อันนี้คือรถที่ standard นะครับยังไม่ได้มีการตกแต่งอะไรเพิ่มพวกบันไดข้างพวกมือเปิดพวก rack หลังคาพวกกันสาดอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่เขาจะแถมมาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับ เนี่ยที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ อันนี้ถือว่าไมล์มันยังไม่เยอะไง ยังได้อยู่นะครับตัวเบาะของ Fortuner เองเนี่ย อันนี้รุ่นเก่าไม่เท่าไหร่นะรุ่นแชมป์รุ่นเก่ารุ่นแรกไม่เท่าไหร่แต่รุ่นใหม่อยู่อย่างนี้ แล้วไม่ได้เกิดจากการใช้งานหนักนะเป็นเอง นะครับอาจจะเกิดจากการ หุ้มเสริมฟองน้ำมาไม่ดีนะครับฟองน้ำไม่แข็งแรงทนทานแต่รู้สึกว่ารุ่นใหม่ๆเขาเคลมให้ฟรีนะโตโยต้าเพราะมันเป็นตำหนิที่ลายผลิตนั่นเอง นะครับ ก็ถ้าพูดถึง feeling ภายในของ Toyota ตัว Fortuner Champ ตัวนี้ ก็ประมาณว่า เข้ามาก็อารมณ์เหมือนกับ วีโก้เนาะวีโก้แชมป์เพราะว่าดีหน่อยที่เป็นเบาะไฟฟ้าได้มาข้างหนึ่งก็ยังดี นะครับได้มาข้างหนึ่งก็พอรับได้นะครับสบายคนขับอะนะครับคนนั้นก็ แมนมือเอาแล้วกัน ครับขนาดกระจกเนี่ยเมื่อก่อนก็ให้มาแค่บานเดียวนะกระจกออโต้นะครับ ตัวนี้ก็ให้มา4บานแล้วนะครับก็ถือว่าพัฒนามาเรื่อยๆแหละนะครับนี่มาดูภายในที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ feel เดียวกันกับ ไอ้วีโก้แชมป์เลยนะครับมันจะเป็นพวงมาลัยหน้าปัดเรือนไมล์ฟังก์ชันเกียร์จอเครื่องเสียงอะไรต่างๆเนี่ยอ๋อนี่ไงไมค์เล็กไมค์เมื่อสักครู่ที่ผมพูดถึง เครื่อง 2005 สวยๆ เครื่องยนต์นิ่มๆนะ 79,498 กิโลเมตร ก็ รถคันนี้ก็ก่อนที่จะจัดซื้อเข้ามาผมก็ไปเช็คประวัติศูนย์เรียบร้อยแล้วนะครับรถมีประวัติเข้าศูนย์เหมือนที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่เนี่ยแต่ว่าถ้าใครดูไม่ออกก็ดูที่ของเหลวที่เขาเปลี่ยนมานะครับดูสเปคดูของเหลวนี่ภายใน ฟังก์ชันถ้าเป็นตัว G เนี่ย นะ จะเป็นเครื่องเสียงแบบธรรมดา นะครับเป็นเครื่องเสียงCD MP3 ธรรมดาไม่มีจอทัชเหมือนกับตัว V นะครับแล้วก็เป็นแอร์ปรับมือนะครับไม่ใช่ออโต้นะครับอันนี้คือจุดแตกต่างที่แยกออกมาจากตัว V นะครับสำหรับตัว G ตัวนี้ก็เหมือนกับ Vigo Champ ที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะแล้วก็ดีหน่อยตัวนี้เป็นบล็อกเกียร์สุดท้ายแล้วนะครับเป็นบล็อกเกียร์สุดท้ายเป็นเครื่องยนต์บล็อกสุดท้ายเกียร์บล็อกเกียร์สุดท้ายของเครื่องยนต์ D4D นะครับเครื่อง common rail 1KD หรือว่า 2KD นะครับเครื่อง 3,000 หรือ 2,500 ตัวนี้คือเกียร์อัตโนมัติ 5 speed แล้วเวลาเราดู speed รถเนี่ย ลูกค้าจะได้ไม่ต้องตกใจบางทีถ้ามันเป็น D3 นะครับถ้ามัน D3 อยู่ตรงนี้แสดงว่ารถคันนั้น 4 เกียร์ถ้ามี D4 แสดงว่าตัวนั้น 5 เกียร์นะครับ เกียร์อัตโนมัติ 5 speed ระบบขับเคลื่อน 2 ล้อ นี่คือแล้วก็ดูความสมเหตุสมผลนอกจากที่เราจะไปเช็คศูนย์แล้วเนี่ยเราดูได้นะครับหัวเกียร์โอเคหัวเกียร์เบรกมือไม่มีการลอกนะครับพวงมาลัยเดิมนะครับไม่มีการถอดหุ้มใหม่ลายมงลายไม้ยังคมชัดแสดงว่าคันนี้สภาพความเดิม ใช้ได้นะครับใช้ได้ไม่แท้ เหมือนเดิมนะครับซอกนอกในเราสงสัยตรงไหนเราก็สามารถที่จะแกะดูได้หมดนะครับเวลาเราดูรถมือสองเนี่ย ผมเชื่อว่าเขาไม่หวงหรอกนะครับจะดูที่ไหนหรือว่าดูที่ผมเองหรือว่าดูที่ไหนก็แล้วแต่หรือว่าเวลาจัดซื้อเองก็แล้วแต่ผมก็แกะดูเหมือนกันนี่ฮะแกะดูหมดแหละแกะให้ดูให้รอบคันเลยนะครับแกะดูให้รอบคันแกะดูได้หมด นะครับแต่ผมแกะไปเกือบทุกคลิปแล้วนะแต่พูดถึงว่าเฉยนะคันไหนที่เราสงสัยเนี่ยพวกซอกประตูเนี่ยเราสามารถดูได้หมดนะครับ ว่าน็อตมีการแกะมีการขันมีการพ่นใหม่มาหรือเปล่านะครับละอองสีมีไหม ก็ดูเป็นพื้นฐาน เหมือนกัน แต่วันนี้ผมเอาFortuner Champ ที่มีเก็บงานมานะครับด้านหน้ามีเก็บงานมาชัดเจนนะครับมา confirm มา เล่าให้ฟังอีกหนึ่งคันแล้วกันหรือว่าใครที่อยากจะมีข้อมูลแลกเปลี่ยนหรือว่าใช้ Fortuner รุ่นนี้อยู่ก็คอมเมนต์เข้ามาเพิ่มเติมติชมได้แต่ว่าผมว่าตัวนี้ถือว่าเป็น PPV ที่ low มากในเรื่องของออปชัน นะครับ low สุดๆเลย นะครับก็ล้านกว่าบาทเหมือนกันนะสมัยเปิดตัวมาก็ล้านกว่าบาทเหมือนกันนะครับล้านต้นๆเหมือนกันแต่ว่าฟังก์ชันที่ให้มาเนี่ยก็เหมือนกับรถกระบะพูดง่ายๆ คือโตโยต้าเขาสายกักอยู่แล้วไม่ต้องห่วงแต่เขาขายได้ ขายได้เพราะว่าหนึ่งละ คนไทยชอบอะไรที่ ทน นะครับทนไม่จุกจิกดูแลง่าย maintenance ซ่อมบำรุงง่ายดูแลง่ายเนี่ยนี่คือ จุดที่เขาซื้อใจคนไทยได้นะ ในแบรนด์ของโตโยต้าหลายคนก็รู้กันดีแหละนะครับถ้าในเรื่องของความถึกความทนเนี่ย น่าจะยืนหนึ่งอะนะครับ ไม่ยืนหนึ่งก็ยืนสองนะครับอยู่ในระดับต้นๆนะครับ ก็เป็นสาเหตุที่เขาขายดี เพราะว่าฟังก์ชันอาจจะไม่ได้ แบบเยอะ แบบอะไรมากมาย ภายในก็เนี่ยที่เห็น ไม่ได้มีแบบอะไรนะแท่นชาร์จเหมือนกับ PPV รุ่นเดียวกันที่เป็นปีเดียวกันนะพวกที่เป็นคู่แข่งนะพูดง่ายๆนะครับ อะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับเบาะก็จะเป็นแบบเนี่ยแมนมืออะไรทั้งหมดทุกอย่างนะครับ แต่คันนี้ภายในสวยนะ ภายในสวยเป็นเบาะหนังสีเบจสีครีม ไม่ช้ำอ่ะก็คือว่ารถไม่ช้ำถือว่าเจ้าของเดิมก็ ใช้รักษาอยู่ ก็น่าจะรักษาแหละเพราะว่าเป็นขนาดไอ้นิดเดียวเองไปเคลมประกันมาจริงๆรถคันนี้ไม่น้อยมากนะครับจุดติจุดเดียวก็คือไปเคลมมาแล้วนะครับไปเคลมด้านหน้ามานะครับแต่ไม่มีอะไรแบบหนักหนาสาหัสถึงขั้นแบบว่าเป็นชนมันพลิกคว่ำมาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ ก็ไม่มีหรอกร้านเรา <laughs> ไม่เอามาถ่ายเสียเวลาแต่ว่าตรงไหนที่มันเก็บงานมีตำหนิอะไรเนี่ยเราก็สามารถแจ้งแถลงไขให้กับลูกค้าได้หายข้องใจเพราะว่า ผมพูดกับทีมงานหรือว่ากับลูกค้าเสมอว่ารถมือสองไม่ใช่รถที่ perfect จะบอกว่าสภาพเหมือนป้ายแดงเป็นไปไม่ได้นะครับรถมือสองมันต้องมีตำหนินะครับออกมาวันเดียวก็มีตำหนิ นะครับไม่ขึ้นบ้างละรอยขีดข่วนบ้างละต้องมี นะครับขึ้นอยู่ว่าผู้ซื้อผู้ขายตกลงกันรับเงื่อนไขได้รับสภาพได้ราคาจูนกันได้ก็จบกันนะครับก็จบกันได้แค่นั้นเองนะครับรถมือสองผมว่ามันเป็นอะไรที่มีเสน่ห์ของมันเองมีเสน่ห์ในตัวนี่อันนี้ก็ต้องส่งไปเก็บนะครับนี่ อันนี้แสดงว่ายังไม่เคลมมานะครับสงสัยเพิ่นถอยไปหะ เนาะ สงสัยถอยไปหะนะครับว่ามันไปก็ยังแบบไป ผมถ้าเป็นรถผมนะเข้าโรงจอดรถ ถอยเสียนโพดมันไปอยู่กับอันผนัง นะครับมันไปชิดกับผนังเกินไปใช่ไหมสีมันก็จะเห็นไหมนิดเดียวนิดเดียวอันนี้คือต้องส่งไปเก็บนะครับก็จะมีขัดสีเพิ่มเติมแล้วก็มี เก็บงานนะครับเก็บงานอันนี้คือมาแบบเรียวๆเลยนะแบบเรียวๆเลยเดี๋ยวต้องส่งไปทำอีกอยู่ต้องส่งไปทำอีกอยู่แต่ว่าอยากจะมาถ่ายตอนนี้แหละตอนที่แบบเขากำลังไม่ทำอะไรนี่แหละนะครับเนี่ยพวกคราบอะไรต่างๆเนี่ย ต้องไปขัดสีให้ดูละเอียดกว่านี้นะครับ นี่รถมือสองมันต้องแนวนี้นี่มันต้องมีรอยอะไรแบบนี้นะครับรอยแบบรอยขีดข่วนรอยขนแมวรอยตีนไก่ตีนกาอะไรพวกนี้มันต้องมีอยู่แล้ว ด้านหลังเป็นยังไงด้านหลังอ๋อด้านหลังโอเคด้านหลังเดิม ด้านหลังเดิมยังไม่มีการแกะนะครับอาร์คเดิมจุดเดิม แล้วก็สาธิตเอาเบาะห้อยให้ดูนะครับ เอกลักษณ์ของ Fortuner ก็แนวนี้นะครับไม่ทิ้งไปไหนแพลตฟอร์มจากอดีตถึงปัจจุบัน เหมือนเดิมเบาะ3แถว7ที่นั่งเบาะห้อยข้างนี่คือ signature ของเขาอยู่แล้วนะครับ แต่ดีหน่อยก็รุ่นหลังจากไฟหยักไปต้นมาก็จะเป็นแอร์3ตอนหมดแล้วนะครับตั้งแต่ปี 2008 นะปี 51 ไปต้นมาก็จะเป็น แอร์ตอนหลังแอร์3ตอนหมดแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะ เย็นสบายทั่วคันนะเย็นสบายทั่วคัน ก็มีเก็บงานเพิ่มนะครับมีเก็บงานทั้ง หน้าทั้งหลังเลยนะครับกันชนหน้าหลังต้องไปเก็บงานเพิ่มที่ อู่นายกระดาษของมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับอู่ซ่อมสีและตัวถังมาตรฐานนะครับ นะปกติอู่เราก็รับเคลมประกันให้กับเบนซ์กับ BM อยู่แล้วนะครับแล้วคุณภาพงานเนี่ยออกจากนายกระดาษของมงคลคาร์เซ็นเตอร์ไปเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับอู่ของเสียนายทำเองดูแลเองนะครับฉะนั้นแล้วรถทุกคันที่มาเนี่ยไม่ต้องรอคิวคันไหนที่ต้องการซื้อด่วนเก็บงานให้ด่วนจบได้ด่วนๆนะครับจบได้ด่วนๆก็วันนี้เอามาเล่าให้ฟังอีกหนึ่งคันสำหรับคันที่ เก็บงานมาแล้วไม่ใช่ยังไม่เก็บงานหลังจากเก็บงาน จากนี้จะเป็นอะไรแบบไหนยังไงผมจะมารีวิวขายในช่องของรถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับอีกครั้งหนึ่งแล้วว่าโอเคนี่แหละสภาพก่อนเก็บก่อนขัดก่อนทำสีก่อนเก็บงานเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับส่งให้ลูกค้าดูไปก่อนนะครับสำหรับคนที่อยากจะได้แต่ขอเวลาอีกไม่เกิน 3-4 วันรับรองว่า กริปนะครับทั้งภายนอกภายในวันนี้อีก1 EP นะครับ Fortuner Champ 2.5G Gear Auto ปี 56 นะครับมาพูดคุยกับสองสยาใน EP ที่ 15 แล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับติดตามอีกหนึ่งช่องทางที่เราอยากจะทำมานานแล้วนะครับ ตรงนี้มีเวลานะครับช่วงโควิดไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปส่งรถที่ไหนนะครับก็จะมีเวลาถ่ายทำให้กับทีมงานเยอะขึ้นนะครับมีอะไรที่อยากจะติชมนะครับแบบไหนยังไงก็บอกสอได้นะครับปรับได้ตามที่ ลูกค้านะครับต้องการแต่ว่าบนพื้นฐานความเป็นจริงนะครับไม่ใช่ว่าจะไม่ให้ไป <laughs> พูดไปเรื่อยก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับจะพูดข้อมูลที่มันแบบแผลงๆนี้มันก็ไม่ได้นะครับแต่ล่าสุดก็ ผู้หลักผู้ใหญ่บอกว่าให้รีวิวเป็นภาษาอีสานพื้นบ้านเดี๋ยวจัดให้นะครับวันนี้เลยนะครับวันนี้เลยต่อจาก EP ที่ 15 นี่แหละนะครับ ขอเตรียมก่อนว่าคำไหนที่มันฟังได้หรือฟังไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะใครอยากที่จะเป็นเจ้าของ Fortuner Champ ก็ฝากไปติดตามในช่องของรถมือ2มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับราคาประมาณ 670,000 680,000 เนี่ยสบายๆนะครับใครอยากเป็นเจ้าของรถสวยๆ EP ที่ 15 กับ Fortuner Champ สวยๆคันนี้ 79,000 กิโลกับส.ศักดาลาไปก่อนสวัสดีครับ แกะ การแกะทำสี เกลือดีเบ็ด
Audio Jungle.
อันนี้เกลือ